อีกหนึ่งคันสวยๆเลยฮะซันนี่ ซุปเปอร์ซาลูนนะครับหรือนิสสันซันนี่ บี สิบสี่ ดู body รถครับนะฮะสวยๆเลยครับทะเบียนสวยด้วย สามสองสี่สาม นะครับเชียงใหม่นะ body รถสวยกริบนะสีสันนี่เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับล้อแม็ก นะฮะของนิสสันยางใหม่ใช้ยาวๆครับนะสีสันเกิน เก้าสิบ ติดฟิล์มเรียบร้อยหลังคาสวยนะด้านหน้าครับโอ้โหสวยๆเลยไฟหน้าเหลืองธรรมชาติลวดลายของฝากระโปรงยังสวยสมบูรณ์นะฮะนี่เลยนะสำหรับนิสสันซันนี่ซุปเปอร์นีโอขออภัยฮะนิสสันซันนี่นะซุปเปอร์ซาลูนนะครับ body สวยทั้งคันนะฮะนี่เลยฮะสำหรับ body นิสสันซันนี่ บี สิบสี่ นะครับกระจกเดิมแท้โรงงานไม่อัดกาวไม่แตกร้าวนะครับสวยๆนะติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับคันนี้นะภายในนะครับโอ้โหสวยสะอาดนะครับสวยสะอาดมากเจ้าของดูแลรักษาอย่างดีมาพร้อมกันกับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าใช้งานกันแบบคุ้มๆ จี เอ หนึ่งหก หัวฉีดพวงมาลัย power เบาะลายกระสอบแผงประตูกระสอบเสา A ทั้งสองฝั่งสวยๆนะครับภายในสวยจัดนะสะอาดมากสำหรับคันนี้นะค่าตัวอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน โอ้โหคุ้มๆเลยนะครับสี่สเต็ปนะหนึ่งเครื่องดีสองเกียร์สมบูรณ์สามแอร์เย็นนะครับสี่ภาษีพรบไม่ขาดคันนี้ได้สี่สเต็ปนะครับไปใช้งานกันแบบจริงจังใช้งานกันแบบสมบุกสมบันได้เลยนะครับแผงประตูสวยๆเลยนะฮะฝากเพื่อนๆช่วยแชร์หน่อยนะครับสำหรับคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบวิธีการนำเสนอของผมส่งแรงใจนะครับส่งกำลังใจให้กัน สนับสนุนกันเช่นเคยโดยการกดถูกใจกดคอมเมนต์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปก่อนขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนะครับที่คอมเมนต์ให้แชร์ให้คลิปนี้ผมไปก่อนใครสนใจก็ทิ้งเบอร์โทรนะครับหรือไม่ก็โทรหาเบอร์ส่วนตัวผมได้เลยนะครับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ